ว่้พี่น้องนี่ขี้ปมขีบปมเขาได้ไหมพี่น้องฮะเออตัวสีขาวเออเดินระวังมือขึ้นเดีแม่มันเป็นสีขาวเอ้ยพี่น้องขี้ปมเนี่ยมันสีขาวปะเนี่ยเออแปลกดีพี่น้องสีขาวจริงจริงนี่เดี๋ยวให้ออกมาสิอย่าไปถ่ายของหนูได้ไหมฮะขอโทษมาลูมาลูกมาเลยระวังมันจับ มันหลอก ปาบล็อกเนนี่ยมันปาบล็อกเรอมันปากน้องบนเด็กเนี hmm. yeah. oh ่ยแล้วเอวมันจะได้ตวใหญ่แล้วนี่ปากลอกเน่มันเป็นปากม้นเอาปาัควรครับหาอยังอ่ะยังเลย